มาส่งการบ้านให้ทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มก็ได้รวบรวมคลิปที่ส้มแบบไปหาเจอมานะคะ แล้วก็เห็นว่าแบบเออมันเป็น feedback จากชาวอเมริกันนะคะ ที่ เขา รู้สึกแบบปิติ รู้สึกดีใจที่พระสงฆ์เนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ เดินธุดงค์ walk for peace นะคะ ก็ เลยเอามาแปลทุกคนได้ฟังกันลองไปดูกันเลยค่ะ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยที่พวกพระอาจารย์เดินมาได้ไกลขนาดนี้
เราต้องการพวกท่านมากๆเลย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณที่มา มันมีความหมายกับพวกเรามากจริงๆ ใช่เลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไป มันกำลังเปลี่ยนจริงๆ ด้านบนของไม้เท้าคืออะไรเหรอคะท่าน อันนี้น่ะหรอ มันคือรากของต้นไม้ไผ่ จริงๆมันอยู่ด้านล่างอาตมาก็เลยกลับด้านมันขึ้นมา อาตมาเห็นรากมันเป็นก้อนใหญ่ดีก็เลยเอามาจับเวลาเดิน อย่างนี้น่าจะใช้ได้นานเลยนะคะพระอาจารย์ ใช่คิดเหมือนกัน เดี๋ยวอาตมาจะให้พรพวกโยมทุกคนนะ ฉันกลัวมากเลยค่ะ กลัวจะไม่ได้มาเจอท่าน นี่ไงโยมก็ได้มาเจอแล้ว ยืนอยู่ตรงหน้าโยมแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้พระเจ้า นั่นเป็นน้ำตาของความปิติดีใจใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันปิติมากๆเลย ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ การที่ท่านมาอยู่ตรงนี้มันมีความหมายกับฉันมากๆเลยค่ะ ท่านคงไม่เข้าใจหรอก จากนั้นพระอาจารย์ก็เลยให้พรคนนี้ค่ะ
โรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ขอให้โยมมีความสุขร่างกายแข็งแรงมีความสงบนะ วิดีโอที่โยมถ่ายอาตมาก็อยู่กับโยมตรงนั้นนะ มันจะอยู่กับโยมไปตลอดชีวิตเลย ฉันเสียทั้งลูกชายแล้วก็หลานสาวไป และตั้งแต่นั้นมา ฉันก็สวดมนต์อ้อนวอนขอให้มีความสงบสุข และการที่พระออกมาเดินครั้งนี้ มันคือคำตอบให้ฉันจริงๆ มันคือคำตอบที่ฉันขอพรเอาไว้เลยล่ะ
ส้มไม่แน่ใจนะคะว่าน้องคนนี้เขาเป็นโรคอะไรนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ท่านปัญญากระเนี่ยท่านได้ผูกสายสิญจน์แล้วก็สวดมนต์ให้พรน้องนะคะ สังเกตว่าน้องเขาจากที่ ตอนแรกคือไม่มองท่านเลย แล้วก็สักพักหนึ่งก็คือค่อยๆเคลื่อนหน้า แล้วก็สายตาก็มองมาที่ท่านปัญญากระค่ะ
บจายิโนจันตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังจยันโตโบธิยามูเลสังขยานังนันดิวันทโน เอวันตังวิจโย หิชยาสุจยมังกเลอปาราจิตปาลังเขม สีเสมนวิพงคะเลอภิเสเกสัมบบุญธานังอากัมวันโตมปโมดติสนากาตังสุมังกลังสุบบาตังสุติตังสุขโนสุโมโตมจะสุเยทังบรหมจาริสุบาดังกินังกายกัมมังวาจากัมมังบดาคินัง บาดังคินังมโนกัมมังมณินิเตบาดังคินาบาดังคินานิกันตวานลบันทาเทม พาดังคีเนมวันตุสัมบมังกลังราคังตุสัมบเดวตาสัมบบุญธามนุมาเวนัสดาสุขีมวันตุเตมวันตุสัมบมังกลังราคังตุสัมบเดวตาสัมบดัมมานุภาเวนัสดาสุขีมวันตุเตมวันตุสัมบมังกลัง ราคังตุสัมบเดวตาสัมบสังขานุภาเวนัสดาสุขีภาวันตุเต I share my merit to you, okay?
อาตมาแผ่บุญของอาตมาให้กับโยมนะ ขอให้โยมร่างกายแข็งแรงมีความสุขแล้วก็มีความสงบสุขนะ การเดินของท่านทำให้รู้เลยว่าชีวิตนี้มันมีอะไรมากกว่านี้ ทำให้รู้สึกอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ อยากจะขอบคุณท่านมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดไหนมาพูด แต่ต้องขอบคุณท่านจริงๆ ท่านเปลี่ยนวิธีในการมองดูชีวิตตัวเองแตกต่างไปจากเดิมมาก ทำให้รู้เลยว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ อยากบอกให้ท่านรู้ อาตมาอยากบอกว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะ ทุกอย่าง มันไม่เป็นอย่างที่เราหวังหรอกจริงไหม เราอยู่ในโลกใบนี้ใช้ชีวิตนี้เราก็ต้องเจอความท้าทายมากมายเลยล่ะ และความท้าทายพวกนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่บทเรียนนะที่เราจะให้เราผ่านไปอ่ะ แต่เชื่อเถอะ ขอให้เชื่ออาตมานะ ไม่ว่าชีวิตนี้นะ เราจะเจอผู้คนเยอะมากมายแค่ไหนบนโลกใบนี้ ถ้าเขาไม่เชื่อในตัวเรานะ แต่เราต้องเชื่อในตัวเราเอง ว่าเราจะดีขึ้น เราจะมีชีวิตที่อิสระ ไม่มีทุกข์ โยมเองก็มารออาตมาสักพักใหญ่ๆแล้วใช่ไหม ฉันต้องการความสงบมากๆเลยค่ะ ในทุกๆวันนะ เวลาที่โยมว่างนะ ให้โยมกลับมาดูที่ลมหายใจนะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกที่สูดเข้าไป ให้เราผ่อนคลาย และเมื่อไหร่ที่มันความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย ความคิดพวกนี้มันจะวิ่งวนอยู่ในหัวโยมตลอดนั่นแหละ พยายามอย่าไปผลักมันออกไปนะ พยายามอย่าไปทำอะไรกับความคิดพวกนั้นนะ สิ่งที่โยมต้องทำคือแค่รู้ แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ ฝึกที่จะดูลมหายใจเข้า แล้วก็ลมหายใจออก จดจ่ออยู่กับลมหายใจนะ ยิ่งโยมจดจ่อกับลมหายใจมากเท่าไหร่ ความคิดพวกนั้นน่ะ มันก็จะหายไปเองอย่างง่ายดายมากขึ้น ถ้าโยมทำได้นะ โยมจะมีชีวิตที่สงบสุข อย่าไปวิ่งตามความคิดนะ เพราะว่ามันไม่จริงเลย มันไม่มีอะไรจริงเลย และมันก็กลายเป็นอดีตไปหมดแล้ว อนาคตก็คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อย่าไปคาดหวัง ไม่ต้องไปมองหามัน สิ่งที่โยมต้องทำก็คือมีสติอยู่กับปัจจุบัน อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ ที่โยมกำลังมีลมหายใจอยู่ ทุกๆลมหายใจเข้าออก แค่นั้นเลย ต้องกลับมาดูลมหายใจตลอดเลยนะ เวลาที่รู้สึกเครียด หรือว่ารู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าชีวิตมันหนักไปหมดเลย ให้หยุดทุกอย่างเลยนะ หยุดทำทุกสิ่งเลย แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ เวลาลมหายใจเข้าผ่านรูจมูกเรา ลมหายใจออกทางปาก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แค่ให้โยมทำแค่นี้นะ แล้วจะรู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วโยมก็จะผ่อนคลายทุกอย่าง
ช ยันโตโบธิยามูเลสังยานังนันดิวันทโนเอวันตังวิจโย โหยจยาสุจยมังกะเลอปาราจิตาปาลังเคสีเส ปาตามิโภคะเล อภิเสเคสัมบบุญทานังอากัมบันตุมปโมดติสุนากาตังสุมังกลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังบรัมมจาริสุบาดังกินังกายกัมมังวาจากัมมังบาดากินังบาดากินังมโนกัมมังมณิดีเตบาดากินังปาดังกินานิกันตวนลพันธาเท ปาดากิเน สัมบิติโยมิวาจันตุสัมบโรโกม วินาสตุมาเตมวันตังดารายโยสุขีดีคายุโกมวาบิวาดานาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธัมมาวาทันทิอายุวันโนสุขัง บาลังมวตุสัมบมังกลังราคังตุสัมบเดวตาสัมบบุญธานุภาเวนัสดาสุขีมวันตุเตมภวตุสัมบมังกลังราคังตุสัมบเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนัสดาสุขีมวันตุเตมวตุสัมบมังกลัง ราคังตุสัมบเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนัสดาสุขีภาวันตุเต May you all be well, be happy, and be peaceful.
ขอให้ร่างกายแข็งแรงมีความสุขมี ความสงบกันทุกคนนะ
Thank you so much.